สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ก็เป็นเรื่องราวซึ่งถูกนำมาโจมตีของผู้ที่ไม่หวังดีต่อสถาบันเป็นจำนวนมากนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งงบประมาณ ซึ่งถูกนำไปใช้เรื่องของสุนัขทรงเลี้ยง ซึ่งในเรื่องนี้ผมได้ติดตามข่าวแล้วก็พบว่าท่านนาวากาศเอกนนท์หินชีรนันท์ได้โพสต์เรื่องราวเหล่านี้โดยเล่าว่าโครงการสุนัขทรงเลี้ยงที่กำลังถูกนำเป็นประเด็นในขณะนี้ความเป็นจริงมีดังต่อไปนี้นะครับ งบสุนัขทรงเลี้ยงถามว่าเยอะไหม ถ้าดูแค่ตัวเลขก็เยอะอยู่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงงบเลี้ยงสุนัขส่วนตัวของในหลวงนะครับ ผมเคยปฏิบัติงานในฝูงบินพระที่นั่งที่บ่อฝ้าย ข้างพระราชวังไกลกังวล วันหนึ่ง สุนัขทรงเลี้ยงชื่อคุณเข้าโพดเทียน หายออกจากวังทางชายทะเล มีคำสั่งให้ฐานอากาศช่วยตามหาตั้งแต่บ่อฝ้ายถึงชะอำ ด้วยความที่คุณเข้าโพดเทียนไม่ใช่หมาพันธุ์ ลักษณะเป็นหมาทั่วไป ประกอบกับไม่เคยเห็นตัวจริง จึงต้องจับหมาข้างถนนทุกตัวมาไว้ที่กองพันกว่า ยี่สิบ ตัว สุดท้ายไปเจอคุณข้าวโพดเทียนในตลาดนัดแห่งหนึ่ง ในความรับผิดชอบของการตามหาของตชดแล้ว หมาที่หน่วยต่างๆจับมาทำไง เกิดปัญหากัดกัน อาหารก็ไม่พอกิน เดินกันยัวเยี้ย ขี้เยี่ยวเหม็นไปหมด เอากลับไปปล่อยที่เดิมก็ไม่ได้ ชาวบ้านด่า ดูๆทหารอากาศเอาหมามาปล่อย เป็นปัญหาแบบเดียวกันทุกหน่วยที่จับหมามาในตอนนั้นครับ แม้เป็นเรื่องหมาหมา แต่ความทราบถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงพระราชทานอาหารเลี้ยงสุนัขทั้งหมดให้ทุกหน่วย ทรงมีรับสั่งให้ครูฝึกสุนัขทหารของแต่ละหน่วย ใช้เวลาว่างฝึกสุนัขทุกตัวให้สามารถสวัสดี ลุกนั่งได้ ต่อมาทรงพระราชทานชื่อให้สุนัขทุกตัว ซึ่งในตอนนั้นผมยังงงงวยว่าต้องเลี้ยงไอ้เจ้าคุณพวกนี้ต่อไปหรือยังไง มาถึงบางอ้อและทราบถึงกุศโลบายอันแยบยลในการแก้ปัญหาของพระองค์ท่าน เมื่อถึงช่วงเวลาก่อนเทศกาลปีใหม่จะมาถึงมีประกาศให้ประชาชนทั่วไปทราบว่า พระองค์จะทรงพระราชทานสุนัขทรงเลี้ยงให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนทั่วไป ใครอยากได้ให้มารับที่โรงเรียนวังไกลกังวล พอถึงเวลาก็นำเจ้าหมาข้างถนนที่ผ่านการฝึกมาแล้วใส่กรงแปะชื่อพระราชทาน วางเรียงรายรอคนมารับ เชื่อไหมครับว่าหมา เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวที่จับมาหายหมดภายในสามวัน หมาข้างถนนในหัวหินหายหมด กลายเป็นหมาบ้าน กินดีอยู่ดี สวัสดีลุกนั่งหมอบคลานกันในรั้วรอบขอบชิดบ้านใครบ้านมันกันสบายไป ในปีต่อมา พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้หัวหินเป็นเมืองตัวอย่างในการจัดการปัญหาหมาจรจัดในแหล่งท่องเที่ยวตามชายหาดตามแหล่งชุมชน ทรงจัดตั้งศูนย์รักสุนัขหัวหิน จับหมาจรจัดมาอยู่ให้เป็นที่เป็นทาง ดูแลให้ถูกสุขลักษณะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ตัว เริ่มแรกใช้เงินส่วนพระองค์ร่วมกับเงินสนับสนุนจากงบประมาณท้องถิ่น โครงการประสบความสำเร็จเป็นโครงการต้นแบบนำไปแก้ปัญหาหมาจรจัดจังหวัดอื่นๆต่อไป การเลี้ยงหมาเป็นพันเป็นหมื่นตัวทั่วประเทศ ย่อมต้องใช้งบประมาณสูงมากๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากงบสุนัขทรงเลี้ยงนี่แหละครับ อย่างที่บอกครับ งบสุนัขทรงเลี้ยงไม่ใช่งบเลี้ยงสุนัขส่วนพระองค์ เป็นงบที่ใช้ดำเนินการในเรื่องต่างๆ ในการแก้ปัญหาหมาจรจัดทั่วประเทศครับ เริ่มจากหมาก็รวบรวมไปถึงการดูแลสัตว์อื่นๆ ที่เจ็บป่วยถูกทอดทิ้ง เช่น ช้าง วัว ควาย สัตว์ใหญ่ที่ใช้งบประมาณในการรักษาสูง รู้ว่าโดนทอดทิ้ง ก็ทรงรับมาดูแล รวมไปถึงโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆ ทรงพระราชทานทรัพย์ทำนุบำรุงอยู่เป็นประจำ ไม่มีใครทำ พระองค์ทรงทำครับ ทำจากงบสุนัขทรงเลี้ยงนี่แหละครับ นี่คือความจริงที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า สายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่มีไม่ได้มีเฉพาะประชาชนชาวไทยเท่านั้น แต่ยังมองไกลไปถึงความน่าเวทนาของเหล่าสุนัขจรจัดทั้งหลายด้วย เราคงทราบความจริงกันแล้วนะครับ ในเรื่องนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ